เทพีจันเพนสคุโยมิไร
มาแล้วไงเกรดสามเท่านี้ก็สบายใจหายห่วงแล้ว
แต่พลังมันไม่พอนะ
หา
เทพีจันเพนน่ะถ้าไม่มีอิจิเบียวชิ จันเซียวกับจันซีกในโซล พลังก็จะลดลงตั้ง สองพัน เชียวนะครับ
ลดลง สองพัน นะ
ใช่จริงๆด้วย
โอ้โหนักสู้แจ็คโจมตีใส่นักสู้ไอจิแล้วครับ
ไฮวิเฟเรตใช้ boost แล้วให้ชิจิมามารุโจมตีการเรต drive check ยอด
Damage check
ฮ่าจากตรงนี้สิคือของจริง ใจดูวิชานินจาของจริงจะหนำใจไปเลย
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで。
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らヴァンガード。行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強トップザワールド、真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志とパワー。空を行け夢の真ん中を
目覚めゆく世界へ突き進め。
大いなる進化の過程で
共に悩んだりつまずいてもいざ
限界まで Wake up。
อ้ายเป็นห่วงจังเลยเอ้ยเป็นห่วงที่สุดเลย ไม่ว่าใครจะพูดยังไง มันก็ตื่นเต้นอยู่ดีอะ
ผู้จัดการ
อาขโมยคุงเป็นไงบ้าง
ชนะสบายอยู่แล้วล่ะครับ
ข้ายังชั่ว เท่านี้ก็ชนะหนึ่งแล้วสินะ
เอ๊ะ งั้นก็แปลว่าคุณพี่กับคุณมิสกิยังไม่มาเหรอเนี่ย
เออ
ตอนนี้ชักจะน่าตื่นเต้นขึ้นแล้วครับ ทีมคิวโฟปะทะทีมชิโนบิ ตอนนี้นักสู้คาซึรังิชนะไปทำให้ทีมคิวโฟนำอยู่ นักสู้โทคุระนักสู้เซนโดจะสามารถเดินตามรอยนักสู้คาซึรังิได้หรือไม่
หรือว่านักสู้ลิซาร์ดกับนักสู้แจ็คจะสามารถพลิกกลับมาชนะได้กันแน่เนาะ
ขอเรียกทากิซุฮิเมะ แล้วโจมตีรูนเชด
หอ ยะ
อีกแค่ damage เดียว จะถอยไม่ได้ ให้เจมินี่ใช้ boost แล้วโจมตีด้วยเทพีจันเพนซึคุโยมิ
ป้องกันด้วยแบนชีทะเลคลั่ง พร้อมด้วยกระสุนผีปอบ
Twin Drive ขอให้โจมตีต่อได้ทีเถอะ First Check ได้แล้ว Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดกับ Silent Tom Second Check ให้เทพีจันเซียวใช้ boost แล้วให้ Silent Tom โจมตี การโจมตีของ Silent Tom ไม่สามารถใช้ unit เกรดศูนย์ลงมาป้องกันได้
ไรที่ เจ็ดสิบสอง ราชสีห์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัด
อ้ายเป็นห่วงจังเลย เป็นห่วงเหลือเกิน
ผู้จัดการ การสู้ของทั้งสองคนจะเป็นยังไงบ้างนะ
Stand and Draw จอมเวทที่อยู่ในห้วงแห่งนิทรา จงก้าวย่างบนแผ่นดิน เหยียบย่ำไปบนมวลบุปผาอันแสนงดงาม และขุดรากถอนโคนมันซะ เนโครแมนเซอร์แห่งคุกน้ำแข็งโคคิวทัส ไร Counter Blast เขาเรียกแบนชีระลอกคลื่นกลับมาจาก drop zone ให้ Dancing Cutlass ออกจากสนาม จากนั้นขอเรียกปรมาจารย์ดาบไนท์สตอม ให้โรมาริโอใช้ boost แล้วโจมตีด้วยเนโครแมนเซอร์แห่งคุกน้ำแข็งโคคิวทัส ไปเลย จงปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งขีดจำกัดออก Limit Break
นักสู้ลิซาร์ดแห่งทีมชิโนบิใช้งาน Limit Break แล้วครับ
Twin Drive ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง
นี่ตอนนี้ห้า damage เท่ากันแล้วนะ
คุณมิสกิ แมว
<laughs> ยังไม่ยอมแพ้แล้วยังหวังจะชนะอีกงั้นเหรอ <laughs> แบบนี้ละดี ยิ่งวิญญาณแข็งแกร่งและเปล่งประกายก็ยิ่งควรค่าให้ออกล่ายังไงล่ะ
ป้องกันด้วย Psychic Burst ให้ทากิซึฮิเมะ intercept
ให้แบนชีระลอกคลื่นใช้ boost แล้วให้ไนท์สตอร์มโจมตีเพิ่มพลังจาก skill อีก สองพัน
อ๋อ
ป้องกันได้ไม่หมดจริงๆเหรอเนี่ย
บ้าจริง
คุณมิสกิ
แต่การเล่นของพี่สาวเองก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรหรอก
น่าเสียดายจังเลยนะวิญญาณอ่อนแอแบบนี้ฉันไม่สนใจหรอก
การใส่ Silent Time มากเกินไปกลายเป็นผลร้ายซะแล้ว
สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งทีมคิโฟที่เพิ่งเข้าร่วม circuit เป็นครั้งแรกปะทะทีมชิโนบิที่พิชิตมาแล้วทั่วโลกผู้ที่จะชนะจะเป็นใคร
นั่นสินะครับห้ามกระพริบตาเชียวนะครับ
เซนโดไอจิ
ตาผม Stand and Draw Ride เป็นอัศวินผู้เพียบพร้อมเบอร์แมน และเรียกนักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียน โจมตีด้วยเบอร์แมน Drive check ให้คลิปใช้ boost แล้วให้วิเวียนโจมตีครับ
วิชานินจาจักรจันทร์ลอกคราบ ถ้าปล่อยวิเวียนโจมตี vanguard สำเร็จ นอกจากโดน damage แล้วเจ้ายัง superior call ได้อีกด้วยสินะ
ฮ่าถ้าเคยเดินทางไปรอบโลกก็คงจะรู้เรื่อง deck ดีอยู่แล้วอะนะ
แน่นอนว่าโกพาลาดินก็ไม่ยกเว้นสินะ
รู้สึกถึงความเก่งกาจของนินจาหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนินจาคนนั้นกับขี้แพ้ซึมิไม่เกี่ยวกันเลยสักนิด
มกสครับ
นี่คือความต่างชั้นของคนที่ฝึกฝนจนสำเร็จกับคนที่ยังไร้ประสบการณ์
ฮะ
อาวุธก็เหมือนกัน มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นของที่ใช้จนชินมือหรือยัง
รู้ถึงขนาดนั้น
คุณมิสกิเป็นยังไงบ้างครับ ขอโทษนะ
เออ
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 เออ ไม่ต้องห่วงแล้วครับคุณพี่จะต้องแก้ไขสถานการณ์ได้แน่เลยล่ะครับ
ถึงคราวข้า Stand and Draw วิชาแยกร่าง ride เป็นมังกรนินจาเคิร์สเบลด มังกรนินจาเทอร์บูเลนเอ็ดและชิจิมามารุปรากฏกายเทอร์บูเลนเอ็ดโจมตี
ป้องกันด้วยนิโมเอะ
ให้เคิร์สเบลดโจมตี
ป้องกันด้วยอิริกเซอร์โซเมเลีย
Drive check วิชานินจานินจา draw trigger หากเคิร์สเบลดสามารถโจมตีได้สำเร็จแล้วก็ จะสามารถหามันดาลหลอดจากใน deck ขึ้นมือได้
ผมเองก็ไม่ยอมให้คุณทำตามใจเหมือนกันครับ
เป็นการวัดความอดทนว่าใครจะเป็นฝ่ายที่โจมตีสำเร็จก่อนล่ะ เด็กของเจ้าหรือว่าเด็กของข้ากันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะในศึกนี้
Stand and draw เราเองก็ยังไม่รู้จักเด็กนี้จนทะลุปรุโปร่ง จะทำยังไง ฮะ การ์ดใบนี้
เอานี่
เอ๊ะ
ฉันให้การ์ดใบนี้กับนาย
เอ๊ะ ราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซล เออเออ คุณโคริน
ไปนะ
การ์ดที่คุณโครินให้มา นักรบผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเร่าร้อน จงใช้เปลวเพลิงนั้นนำทางผู้คนที่สิ้นหวังไปสู่แสงสว่าง ราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซลไร
ฮะฮะ
โอ้ย
เอ้ย
น่าห่วงจริงๆ
น่าห่วงมากๆขอโทษนะนี่ถ้าฉันชนะได้แล้วก็ เออ
อ๋อคือเออ
เออ มันไม่ใช่ความผิดของคุณมิซากิแล้วนะครับที่ผิดก็คือระบบแบบนี้ต่างหากล่ะครับเนอะ
ใช่ใช่
บลอนเอเซลล่ะ
skill ของบรอนเอเซลจะเพิ่มพลังขึ้นหนึ่งพันต่อ rear guard clan โกพาลาดินหนึ่งใบ ขอเรียกซิลเวอร์แฟงวิช Soul Blast ขอเรียกพายุแห่งสนามรบซักกระโม ให้ซักกระโมโจมตี
เฮ้ย
ไม่ป้องกัน
ย่า
ให้ซิลเวอร์แฟงใช้ boost แล้วให้เอเซลโจมตี Twin Drive
ย่า
ผมจะกลับแล้ว
เอ๊ะ
ผมต้องกลับไปเตรียม deck ให้เรียบร้อย ก่อนจะเริ่มแข่ง circuit
ไอจิ
ไม่ว่ายังไงก็ต้องชนะครับ ต้องชนะเท่านั้น
ย่า
ขออีกครั้งให้คลิปใช้ boost แล้วโจมตีด้วยวิเวียน
วิชานินจาจักจันลอกคราบ Stand and Draw เอาละ เวลาได้มาถึงละ คำสาปที่จะเรียกใช้วิชาต้องห้ามทั้งหมด จงสู้กับมันให้หนำใจซะเถอะ มังกรปีศาจลักซ่อนมันดาละหลอด ขอเรียกเคิร์สเบลดกับมิเลนรัต ให้มิเลนรัตใช้ boost เลือกโจมตีเอเซล
ป้องกันด้วยซิลเวอร์แฟงวิช
ให้วินเฟอร์เรตใช้ boost มาดาละหลอด
ไม่ป้องกัน
Twin Drive Stand Trigger ให้ผลทั้งหมดกับเคิร์สเบลด
อ้า เออ
ไปเลย เดอะบูเลนเอจ
ไม่ป้องกันครับ
เออ
skill ทำงาน ดูการ์ดห้าใบบนสุดของ deck และอามาดาลาหลอดขึ้นมือหนึ่งใบ ให้มังกรนินจาเคิร์สเบลดโจมตี
ป้องกันด้วยสเลกังซอส
อ่ะ จบ turn ละ
เฮ้ย
ฝ่ายที่นำออกไปก่อนก็คือศัตรูหรอกเหรอเนี่ย
สมแล้วที่เป็นนินจาและจะได้เกรดสามเพิ่มขึ้นมาอีกใบด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ได้มันดาราหลอดขึ้นมืออย่างนั้น
มหอหลอ
นินจาต้องเจ๋งกว่าสิ
Stand and draw ให้คลิปใช้ boost แล้วโจมตีด้วยวิเวียน
ป้องกันด้วย Dark Spider
ให้เอเซลโจมตีใส่มันดาราลอด
มังกรปีศาจลักซ่อนมันดาราลอดให้ Persona Blast ได้ เมื่อสังเวยร่างอวตารของตัวเอง คำสาปนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์เอาละ รับไปซะ วิชานินจามารตรึงเงา
อ๋อ
เอเซล
ไอจี
อย่างนั้นเหรอมันดาราหลอดใบเมื่อกี้มีเพื่อสิ่งนี้เอง
จากนั้นก็ป้องกันด้วยไวแมน
Twin Drive First Check Critical Trigger แต่ว่าก็ยังไม่พอ ให้ผลทั้งหมดกับซักราโม Second Check ซักราโมโจมตี Counter Blast ซักราโมมีพลังเพิ่มขึ้น สามพัน
ป้องกันด้วย Dark Spider
จบ turn ครับ
คำสาปเสร็จสมบูรณ์ละ เช่นเดียวกับความสิ้นหวังของเจ้านั่นแหละ ถึงคราวข้า Stand and Draw ให้มิเดนรัชใช้ boost โจมตีด้วย Curse Blade
ให้วิเวียน intercept
มันดาลาหลอดโจมตี
ป้องกันสมบูรณ์แบบด้วยโล่ที่เปล่งรัศมีมาร์ค
Twin Drive Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดกับ Turbulent Edge Second Check Turbulent Edge ดูการ์ดห้าใบบนสุดของ deck เอาการ์ดกลับเข้าใต้กอง <laughs> เห็นหรือยัง นี่คือพลังของข้าที่ผ่านการประมือกับนักสู้จากทั่วโลกยังไงล่ะ <laughs> ฮะ
มันก็จริงอยู่ ที่ผมเพิ่งเคยเข้าแข่ง วี เอฟ Circuit และฝีมืออาจจะยังไม่ถึงระดับโลก แต่ว่าผม
โอ้โห นักสู้แจ็คจากทีมชิโนบิโจมตีนักสู้เซนโดไอจิจากทีมคิวโฟรวดเดียวจนได้ห้า damage เลยล่ะครับ
พูดได้ว่าโดนคาถาซะจนมึนกันเลยล่ะครับ
อ๋ออ๋อ
อะไรเนี่ย เหมือนคุณพี่กำลังจะแพ้แล้วนะครับ
ดูเหมือนจะใช่อะนะ
ไอจิ พยายามเขานะ
Stand and draw เราจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด เพื่อที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง เราต้องหาทางแข็งแกร่งขึ้นด้วยโกพลาดิน Limit Break
ว่าไงนะ
skill นี้จะทำงานเมื่อมี damage สี่ขึ้นไป
อ่ะ
จงออกมาเหล่านักรบสีทอง แล้วก็จงทะลวงผ่านขีดจำกัด เปิดการ์ดใบบนสุดของ deck ถ้าหากเป็นโกพลาดินจะสามารถ Superior Call ได้ อัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรต เพิ่มพลังให้เอเซลด้วยพลังของกาเรต ให้คริปออกจากสนาม จากนั้นขอเรียกสุดยอดอัศวินเบอร์แมนกับนักรบน้อยทรอน เอเซลนั้นจะได้พลังเพิ่ม หนึ่งพัน ต่อโกพลาดินหนึ่งตัว
เออ งั้นก็แปลว่า พลัง สองหมื่นสามพัน งั้นเหรอ
ให้ซิลเวอร์แฟงวิชใช้ boost บรอนเอเซล
เฮ้อ
ไม่ป้องกัน
Twin Drive First check Second check Critical Trigger พลังส่งให้ซักราโมส่วน Critical ให้บรอนเอเซล Burning Attack
ฮ่า
ซักราโม
ฮ่า
Counter Blast ได้พลังเพิ่มอีก สามพัน
ไม่ไหวแล้ว ใช้วิชานินจาของข้าก็ป้องกันได้ไม่หมด
ยา ฮ่า
ไม่จริงนะ ตัวข้าที่เดินทางฝึกวิชาไปทั่วโลกจะมาแพ้ให้กับลูกเจี๊ยบ ที่ยังอ่อนหัดอยู่ ก็คือตัวข้าอย่างนั้นล่ะ ยังฝึกฝนไม่พอสินะ
โอ้โห การแข่ง พี เอฟ Circuit รอบแรก ทีมที่เอาชนะได้ด้วยคะแนนสองต่อหนึ่งก็คือ ทีมคิวโฟ
ยอดเลยไอจี
เยี่ยมมาก
เหมียว ชัยโย
นินจาแพ้ซะแล้ว
โมริคาวะ แม่เป็นการต่อสู้ที่ยอดมากเลยนะครับ
ครับน่าตื่นเต้นมากเลยครับ
เฮ้ย หมอนั่นก็ใช้ได้นี่นา แต่ว่าถ้าไม่มีใครสักคนเอาการ์ดไปให้ก็อาจจะไปไม่รอดเหมือนกันก็ได้นะ
พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยอะ
ขอบคุณนะครับ
คุณพี่สำเร็จแล้วนะครับ
ไอจิคุง
ไอจิ
ทุกคน
ฮ่าชัยโย
全力のかっこいい宇宙で駆け抜けろ世界中を味方にして決めレッドマファイアそうだろう。たまに負けるのは強くなるため。現実ってやつは実力だけがもの言う世界。諦めることはたやすいけれど熱くなれること持ってるだけですごいんじゃない。フィールド広げろ次のカードはブラックホワイト。どこにだって誰にだって目指す場所がある。行くぜもっと上に GO 全力でかっこいい夢中で駆け抜けろ好きなものは好きだと貫けよ。響くのは自分さ伸びさせ力をダメージさえ味方にして決めレッドマファイアそうだろう。
นินจาแพ้จนได้เลยเนี่ย
ช่วยยินดีที่ทีม คิว โฟร์ ชนะได้บ้างซิ
เฮ้ยคู่แข่งในรอบต่อไปมันยังไงเนี่ย
ทีม Divination เหรอ
Divination ที่แปลว่าทำนายนั่นเหรอนี่แบบนี้เป็นทีมโปรดของฉันอีกแน่เลยโลกนี้มันอยู่ฝ่ายฉันจริงๆซะด้วยอ่ะ
นี่เอาอีกแล้วเหรอ
นายรู้ศัพท์เยอะดีเหมือนกันนี่
ตอนต่อไปศึกทำนายลองทำนายอนาคตของพวกเราดูดีกว่าดวงในวันนี้ของพวกเราสุดสวยเหรออะไรเนี่ย